ในยามเช้าที่สดใส องุ่นหญิงสาวผู้รักสุขภาพ ก้าวเข้าสู่ตลาดสดที่คึกคัก เธอตั้งใจมาซื้อผลไม้สดใหม่ไปทำสมูทตี้ ขายของป้าสมศรีแม่ค้าประจำที่แผงผลไม้ ดูเหมือนจะเป็นที่ที่องุ่นจะหาผลไม้ที่ถูกใจได้ ป้าสมศรีส่งยิ้มหวานต้อนรับ องุ่นเลือกซื้อแอปเปิลสีแดงสดหลายลูก เธอสังเกตเห็นว่า ป้าสมศรีกำลังชั่งผลไม้อย่างลับๆ โดยมีมืออีกข้างกดตาชั่งเบาๆ เพื่อให้ได้น้ำหนักเกินจริง องุ่นรู้สึกไม่สบายใจเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้พูดอะไร ต่อมาองุ่นเลือกซื้อส้มโอจากป้าสมศรี ป้าสมศรีหันหลังไปหยิบส้มโอที่อยู่ในตะกร้า ซึ่งเป็นผลไม้ที่ดูดีจากด้านบน แต่มีบางส่วนที่เน่าอยู่ด้านล่าง องุ่นเดินไปอีกแผงหนึ่ง เพื่อเลือกซื้อสับปะรด แต่เธอกลับพบว่าสับปะรดที่วางโชว์อยู่ด้านบนนั้น ดูสดและฉ่ำ แต่เมื่อพลิกดูด้านล่าง กลับพบว่ามีส่วนที่เน่าเสีย ในที่สุด องุ่นตัดสินใจเดินออกจากตลาดด้วยความผิดหวัง เธอกลับบ้านมือเปล่า ในเย็นวันนั้น องุ่นนั่งอยู่ที่บ้านพร้อมสมุดบันทึก เธอเริ่มเขียนข้อความเกี่ยวกับการซื้อของที่ตลาด และความผิดหวังที่ได้รับ เธอนึกถึงเรื่องราวของเพื่อนๆที่เคยโดนโกงตาชั่ง และได้รับผลไม้เน่าไม่ตรงปกจากตลาด เธอเริ่มคิดว่า ปัญหาเหล่านี้เป็นเรื่องที่พบเห็นได้ทั่วไป หลังจากไตร่ตรอง องุ่นตัดสินใจที่จะไม่ทนอยู่กับสถานการณ์แบบนี้อีกต่อไป เธอเริ่มค้นหาวิธีแก้ปัญหา และหาวิธีการเลือกซื้อผลไม้ที่ยุติธรรมกว่า เธอเริ่มต้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต เกี่ยวกับตลาดผลไม้ที่มีคุณภาพดีและน่าเชื่อถือ เธอพบว่ามีหลายทางเลือก เช่น ตลาดเกษตรกร หรือร้านค้าออนไลน์ที่เน้นความสดใหม่และซื่อสัตย์